ขอเชิญพบกับบิ๊กแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอเสียงหน่อยเร็ว วันนี้ใครอยากยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองขอเสียงดังให้ทะลุไปถึงวังเลย ถ้าดังแค่นี้ไม่ถึงวังดังอีก ขอให้เสียงดังไปถึงเพนกวินที่อยู่ในคุกให้ไปถึงเบงจาที่อยู่ในคุกเอาดังที่สุดเท่าที่ดังได้เลย พี่น้องครับ พี่น้องเห็นฝนที่ตกอยู่ไหมครับ ฝนนี้ไม่ใช่น้ำตาของคนบนฟ้า แต่ฝนนี้คือน้ำตาของประชาชนที่ร้องไห้กับความอยุติธรรม หรือบางทีแล้ว ฝนนี้ไม่ใช่น้ำตาจากบนฟ้ามากสุดก็เป็นได้แค่เยี่ยว ขออนุญาตล้างเยี่ยวสักครู่ครับ
นี่น้องก็ไปแล้วเนี่ยมุดมุดมายังไงวะงง ชะมุดมายังไงวะ
เยี่ยวนี้มันเหม็นเปรี้ยวเป็นพิเศษเพราะเยี่ยวนี้มันคือคนที่ฆ่าประชาชนเยี่ยวลงมา
ไม่ก็ให้มานั่งนอก
สวัสดีครับผมบิ๊กเกียรติชัยตั้งพรพันธ์แนวร่วมธรรมศาสตร์ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่โดนหนึ่งหนึ่งสองมาสองใบ ใบแรกแค่พูดว่ากษัตริย์ไม่ใช่พระเจ้ากษัตริย์ทำผิดได้ก็โดนหนึ่งหนึ่งสองงั้นวันนี้กูจะมาพูดอีกรอบกษัตริย์ไม่ใช่พระเจ้ากษัตริย์ทำผิดได้ อีกเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะพูด แล้ววันนั้นโดนหนึ่งหนึ่งสอง วันนั้นพูดว่าบินไปบินมาสนุกไหมวันนี้ขอถามอีกรอบหนึ่งที่จะกลับบินไปบินมาบินไปบินมาสนุกไหม
ภาพอาจจะมัวมัวนิดนึงเพราะว่าใส่ถุงพลาสติกเอาไว้นะครับกันเปียกครับ
ผมโดนหนึ่งหนึ่งสองจากแค่พูดแค่นี้ ผมอยากเรียกร้องไปถึงสื่อหน่อยว่าเวลาพูดถึงคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองช่วยบอกหน่อยว่าเขาโดนเพราะอะไร บอกไปถึงศาลหน่อยว่าช่วยอ่านสำนวนสักนิดนึงไม่ใช่ทำเหี้ยอะไรก็ตามแต่ใบสั่งใบสั่ง มันเป็นความจริงที่เราปรากฏแล้วว่า ศาลไทยทำตามกระดาษ ศาลไทยทำตามอยู่สองอย่างคือใบสั่งแม่งก็ไม่ก็เงิน ประเทศนี้วิพากษ์วิจารณ์เหี้ยอะไรก็ไม่ได้ แค่พูดว่ากษัตริย์ไม่ใช่พระเจ้าก็โดนหนึ่งหนึ่งสองแค่วิจารณ์รอเจ็ดว่ารอเจ็ดไม่ใช่กษัตริย์ประชาธิปไตยก็โดนหนึ่งหนึ่งสอง ที่มึงฟ้องหนึ่งหนึ่งสองแบบนี้มันทำให้กษัตริย์เสื่อม ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่ต้องพูดเยอะ เพราะสิ่งที่อยู่บนเสื้อของผมก็พูดมากพอแล้ว ที่ใส่เสื้อนี้ไม่ใช่การหมิ่นประมาทแต่อย่างใดแต่เป็นการปกป้องสถาบันเพราะการปกป้องสถาบันที่ดีที่สุดคือการวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ให้ประชาชนสงสัย และ การยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองคือสิ่งเดียวที่จะปกป้องสถาบันกษัตริย์ ถ้าจะปกป้องสถาบันกษัตริย์ต้องให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่เช่นนั้นจะมีพวกอีแอบประยุทธ์จันทร์โอชาคณะ รัฐประหารทุกชุดจะแอบอ้าง สถาบันกษัตริย์เพื่อเอาอำนาจของตัวเอง มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีที่มาโดยไม่มีความเป็นประชาธิปไตย มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาจากการรัฐประหารปีสองสี่เก้าศูนย์เป็นการดึงอำนาจคณะราษฎรกลับไป โดยกลุ่มที่เรียกว่า Royalist กลุ่ม Royalist นี้แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ยกเลิกไม่ให้มีเหตุยกเว้นความผิด ทุกๆวันนี้มันเลยมีปัญหาว่ากูแค่วิจารณ์กูก็ติดคุก มาตราหนึ่งหนึ่งสองเกิดคู่มากับคณะรัฐประหารเกิดคู่มากับความใกล้ชิดระหว่างสถาบันกษัตริย์กับคณะรัฐประหารแล้วจะพูดได้อย่างไรว่าสถาบันกษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ในอดีตหลังการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน แต่ว่า อำนาจสูงสุดไม่ได้เป็นของประชาชนจริงเพราะมีกลุ่ม Royalist และคณะรัฐประหารร่วมมือกันเอาอำนาจประชาชนให้มันหายไป ในสมัย สองสี่เจ็ดห้า มีการแก้ไขประมวลอาญาให้สถาบันกษัตริย์สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ถ้าอยู่ในขอบเขตของรัฐธรรมนูญถ้าอยู่ในการติชมแบบสุจริตแต่การรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ ที่เอาอำนาจและบทบาทสถาบันกษัตริย์กลับมาได้แก้กฎหมายให้ยกเลิกเหตุผลเหตุผลยกโทษความผิดและอีกเรื่องหนึ่งคือใครแม่งก็ฟ้องก็ได้ ปัญหาที่มันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้คือมันปล่อยโอกาสให้พวกอีแน่งน้อยพวกสชอมันมาฟ้องประชาชนทั่วไป นี่แหละครับที่มามาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่มีความชอบธรรมที่มามาตราหนึ่งหนึ่งสองคือคณะรัฐประหารบวกกับพวกกษัตริย์นิยม ยังไม่พอแค่นั้นความบรรลัยของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มีมาจนถึงปัจจุบันคือหลังเหตุการณ์หกตุลาคณะรัฐประหารแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากติดคุกไม่เกินเจ็ดปีเริ่มต่อต่อมากลายเป็น สามถึงสิบห้า ปีนี่แหละครับคือความระยำหลังจากเหตุการณ์หกตุลา ทำให้โทษหนึ่งหนึ่งสองแรงมากขึ้น คณะรัฐประหารอ้างว่าจะปกป้องสถาบันกษัตริย์ ขอถามหน่อยว่าจะปกป้องสถาบันกษัตริย์หรือปิดปากประชาชนกันแน่
สี่ทุ่มเหรอ สามสี่ทุ่ม
ทุกคนรู้ไหมครับว่าหลังเหตุการณ์หกตุลาสถาบันกษัตริย์วางตัวไม่เป็นกลางหลังเหตุการณ์หกตุลาสถาบันกษัตริย์ไปเยี่ยมฝ่ายขวาไปเยี่ยมตำรวจแต่ไม่เคยเยี่ยมนักศึกษาที่โดนยิงสักคน อีกส่วนหนึ่ง ที่พูดไปแล้ว ผมขอย้อนไปถึงศาลก่อนว่า ผมอยากให้ศาลปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเคารพประชาชนมากกว่าเคารพคณะปฏิรูปคณะปฏิวัติ สิทธิประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญและหลักการตัดสินไว้ก่อนว่าไม่ผิดหรือ presumption of innocence ก็เป็นหลักการพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญแต่สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะตุลาการไม่เคารพรัฐธรรมนูญแต่ตุลาการเคารพคณะปฏิวัติ อยากให้ศาลที่เรียนมาอย่างหนักท่องประมวลมากมายยึดตามตำราของพวกท่านที่ท่านเรียนกันหน่อย ไหนๆพวกท่านก็เรียนจนมาเก่งขนาดนี้แล้ว อยากรู้ว่าท่านลืมปวิอาญาใช่ไหม ท่านลืมแล้วใช่ไหมว่าเหตุไม่ให้ประกันตัวมีอะไรบ้างท่านมีแต่อ้างคำสั่งคำสั่งเพราะท่านน่ะไม่ได้เคารพกฎหมายที่คณะรัฐประหารสร้างมาด้วยซ้ำแต่ท่านเคารพแต่ใบสั่ง ท่านรู้ไหมว่า แบบนี้ มันทำให้ประชาชนรู้สึกว่า ท่านน่ะเป็นพวกเบียวประมวลเป็นพวกประมวลเดินได้ไม่ใช่คนที่มารักษากฎเกณฑ์ไม่ใช่คนที่มาปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน อยากให้ศาลท่องจำให้ขึ้นใจว่าหน้าที่ของสถาบันตุลาการคือปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ใช่ปกป้องสิทธิเสรีภาพของชนชั้นนำไม่ใช่ปกป้องคณะรัฐประหาร ศาลไม่เคย รับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนสิ่งเดียวที่ศาลรับรองคือคำสั่งคณะรัฐประหาร ท่าน ท่านก็รู้ท่านก็เป็นคนเหมือนกับเราท่านไม่ได้สูงส่งอะไรไปกว่าเรา ท่านเป็นคนเหมือนกับเราอยากรู้ว่าท่านมีความเห็นใจเพื่อนมนุษย์ไหมในการที่ท่านไม่ให้ประกันตัวโดยอ้างแต่คำสั่งเดิมโดยอ้างโดยที่ไม่ยึดโยงกับปวิอาญาที่ท่านเรียนมาอยากรู้ว่าท่านมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่หรือเปล่า ประโยคสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันครับ อยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าถ้ามึงไม่ชั่วอย่ากลัวคำวิจารณ์ ถ้ามึงไม่ชั่ว อย่ากลัวคำวิจารณ์ ถ้ามึงไม่ชั่ว อย่ากลัวคำวิจารณ์ ทุกคนครับมาช่วยกันลงชื่อเพื่อยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองให้เพื่อนเราทุกคนได้ออกมาเพื่อสู้ตามสิทธิเสรีภาพ พวกเขา ไม่ใช่นักโทษทางความคิด สิ่งที่ศาลควรทำอย่างเดียวคือประหารคณะรัฐประหารแต่สิ่งที่ศาลกำลังทำอยู่ปัจจุบันคือการประหารทางความคิด คือประหารสิทธิเสรีภาพ มึงต้องออกไปได้แล้วและต้องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ขอเสียงตบมือให้กับน้องบิ๊ก